นี่คือ U-Review เปิดมุมมองใหม่เลือกมหาวิทยาลัยด้วยข้อมูล รายการที่พาคุณผู้ชม น้องๆและท่านผู้ปกครอง ไปเจาะลึกคณะสาขามหาวิทยาลัย เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจศึกษาต่อครับ ภาษาอังกฤษถือว่าเป็นภาษาพื้นฐานในการทำธุรกิจระดับโลก อยากรู้ว่าเรียนภาษาอังกฤษเพื่อทำธุรกิจอย่างไรให้รุ่ง วันนี้ห้ามพลาดครับ
โอกาสงานของนักศึกษานะคะที่เรียนภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจคณะศิลปศาสตร์นะคะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะประเทศไทยเราเนี่ยเข้า สี่จุดศูนย์ แล้วนะคะซึ่งอุตสาหกรรมที่จะมาเกี่ยวข้องกับงานของนักศึกษาเราเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือทางด้านการท่องเที่ยวและการบริการ จะเห็นได้ว่านะคะนักศึกษาที่เรียนภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจส่วนมากนะคะนักศึกษาเนี่ยจะใช้ภาษาอังกฤษได้ดีแล้วก็ใช้ทักษะตรงนี้กับงานตรงนี้นะคะก็อย่างเช่นทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ยนักศึกษาก็สามารถจะไปเป็นไกด์นะคะหรือทำงานทางด้านโรงแรมอยู่ฟรอนต์อย่างเงี้ยนะคะได้ใช้ภาษาหรือให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆโดยใช้ภาษาเนี่ยค่ะก็จะเห็นได้ว่านะคะตอนนี้เราเนี่ยเป็นประเทศท่องเที่ยวใช่ไหมคะซึ่งนักศึกษาภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจเราเนี่ยได้ใช้ภาษาตรงนี้ทางด้านการบริการและการท่องเที่ยวแน่นอนนะคะอย่างที่สองนะคะก็คือทางด้านสุขภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นฮับนะคะทางด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นทางด้านโรงพยาบาลหรือทางด้านผู้สูงอายุเนี่ยนะคะตรงนี้ค่ะในเมื่อชาวต่างชาติเข้ามาใช้บริการที่เราที่ประเทศไทยนะคะนักศึกษาเราเนี่ยก็ได้ใช้ภาษาแน่นอนช่วยในการไม่ว่าจะเป็นคนไข้ดูแลหรืออะไรพวกนี้นะคะใช้ภาษาอังกฤษในการติดต่อสื่อสารแล้วตรงนี้ค่ะก็เป็นที่ต้องการของทางด้านโรงแรมหรือว่าผู้ดูแลซึ่งต้องใช้ภาษาตรงนี้นะคะอย่างที่สามนะคะก็คือทางด้าน ไอ ที มหาวิทยาลัยเราเนี่ยก็จะเน้นทางด้าน ไอ ที อยู่แล้วนะคะซึ่งก็ตรงกับนักศึกษาสมัยนี้ว่า ไอ ที กับเด็กเนี่ยนะคะจะต้องไปด้วยกันแล้วถ้าเราแถมภาษาลงไปด้วยนักศึกษาได้ภาษาดีๆเนี่ยนะคะ ไอ ที ด้วยตรงเนี้ยแน่นอนเลย นักศึกษาก็จะได้เป็นประโยชน์กับเขาเมื่อเวลาเขาจบไปแล้วทั้งได้ทั้งไอทีด้วยทางด้านภาษาด้วยนะคะ อย่างที่สี่นะคะก็คือภาษาเนี่ย นะคะจะเห็นได้ว่า บางท่านเนี่ยนะคะ จบจากของเราไปแล้วเนี่ย ไปเป็นอาจารย์นะคะไปเป็นครู แล้วบางคนนะคะเรียนต่อถึงระดับปริญญาเอกซึ่งจะมาจากภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจนะคะนะคะแล้วบางคนตอนนี้ก็จบด็อกเตอร์ไปแล้วก็มีนะคะที่จบทางด้านภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจเรา หรือแม้กระทั่งไปเป็นครูในโรงเรียนของรัฐบาลเอกชนนะคะก็เห็นว่าตรงเนี้ย ไม่ใช่แค่ว่าใช้ภาษาทางด้านอุตสาหกรรมอย่างเดียวนะคะทางด้านการศึกษาด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะก็คือทุกอุตสาหกรรมนะคะเราจะเห็นได้ว่า นักศึกษาภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจเราเนี่ยนะคะ เข้าไปอยู่ในธุรกิจของอุตสาหกรรม ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนักเรียนนะคะ หรือนักศึกษาที่สนใจนะคะมาเรียนกับเรานะคะและคิดว่าเราเรียนที่นี่เนี่ยค่ะได้เรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริงนะคะทั้งเจ้าของภาษาแล้วนักศึกษาจบไปแล้วเนี่ยได้ใช้ภาษาในการทำงานแน่นอนค่ะ
น้องๆครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านอาจารย์ซึ่งเป็นรักษาการหัวหน้าสาขานะครับสาขาภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์รบกวนแนะนำตัวให้น้องรู้จักนิดนึงครับอาจารย์ครับ
เอ่อครูชื่ออาจารย์อุบลพันอุบลนะคะ เรียกอาจารย์หนุ่ยก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์หนุ่ยครับวันนี้มาชวนอาจารย์คุยว่าเฮ้ยมาเรียนในเรื่องของภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจเนี่ยนะฮะอาจารย์มันต่างจากที่ผมเรียนภาษาอังกฤษตอนมปลายยังไงบ้างอาจารย์
ได้ค่ะ เอ่อจะต่างกันตรงที่ว่าตัวที่นักศึกษานักนักศึกษาเวลาสมัครมาเรียนกับเราแล้วนะคะ เราก็จะเน้นนอกเหนือจากภาษาอังกฤษ เราก็จะมีการสื่อสารด้วย
ครับ
การสื่อสารก็คือนักศึกษาเรียนแล้วก็สามารถที่จะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดี
ครับ
แล้วก็ทำงานด้วยการใช้ภาษาอังกฤษได้ดีนะคะ
ครับ อืมหนึ่งภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
บวกการสื่อสารบว่กธุรกิจ
ใช บวกธุรกิจเพราะฉะนั้นตัวธุรกิจหมายความว่าในการเรียนนักศึกษาก็จะได้ความรู้ด้านธุรกิจไปด้วยซึ่งโดยที่เราจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ
อืม ครับ ครับอาจารย์เนื้อหาเป็นยังไงบ้างอาจารย์ที่จะเรียนเนื้อหาของของการเรียน
นะคะ เนื้อหานะคะ ในตอนแรกของชั้นปีหนึ่งเนี่ยก็ยังเป็นรายวิชาที่เป็นรายวิชาพื้นฐาน
ครับ
นะคะ พื้นฐานที่จัดตามตามเกณฑ์ของสกอกำหนดตามหลักสูตรนะคะ
ครับ
พร้อมกับเรียนภาษาอังกฤษ ในปีหนึ่งเราเรียนด้วยเลย ธุรกิจเราก็เรียนด้วยเลย อย่างเช่นพวกวิชา
ครับ
การจัดการการตลาดเนี่ยค่ะ
ครับอาจารย์ ครับ
เราก็เริ่มลงเริ่มตั้งแต่ปีหนึ่งเลย
หมายความว่าศาสตร์ในเรื่องของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการตลาดการจัดการการเงินเนี่ย
ค่ะ การเงินด้วย
ก็นำเอามาบวกแล้วเรียนเรียนยังไงอาจารย์แล้วเรียนกันยังไงฮะอาจารย์
ในการในการสอน
ครับ
ก็จะใช้ภาษาอังกฤษ แต่ตัว content ตัวเนื้อหา อย่างเช่นถ้าหากว่าเป็นรายวิชาภาษาอังกฤษการบัญชีตัวตัว content รายละเอียดอะค่ะเป็นทางด้านบัญชี
อ
ค่ะ เพืราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะได้ความรู้เรื่องของเรื่องของการบัญชีไปด้วย
มโอเค ครับ
นะคะ มันจะมีภาษาอังกฤษเพื่อการบัญชี แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็จะมีหลักสูตรที่เป็นเอ่อ
ครับ
การจัดการการจัดการเหล่านี้ค่ะในรายวิชาของด้านบริหาร
ครับ
ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเป็นอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจจากของคณะบริหารมาช่วยให้ความรู้ให้กับน้องๆอะค่ะ
อ๋อครับอาจารย์พอได้เห็นภาพแล้วฮะอาจารย์ว่าก็คือมปลายผมอาจจะเรียนภาษาอังกฤษพอเพียวๆมา
ค่ะ ค่ะ เพียวๆมาค่ะใช
ตอน่นี้โอเคแล้วเนื้อหามันก็จะมันขึ้น
ใช่ค่ะมันก็จะเน้นขึ้นนะคะ
นะครับ อืมครับนอกเหนือจากทางภาคธุรกิจที่เป็นด้านแบบจากจัดการไม่ว่าจะเป็นการตลาดหรือการการเงินหรือบัญชีแล้วเนี่ยอาจารย์
ค่ะ
มีเรื่องของอาชีพอื่นมาเกี่ยวข้องอีกไหมฮะ
ก็จะมีภาษาอังกฤษด้านท่องเที่ยวนะคะภาษาอังกฤษการโรงแรมภาษาอังกฤษการเลขานะคะแล้วก็มีภาษาอังกฤษธุรกิจการบินด้วยค่ะ
ครับ อ
ซึ่งหมายความว่า
ืม
ผู้เรียนเนี่ยก็จะได้รับความรู้ในเรื่องธุรกิจด้านนั้นๆแล้วก็เขาก็สามารถที่จะนำไปใช้เวลาเขาไปปฏิบัติงานได้จริงนะคะ
ครับ อาหมายความว่าภาษาอังกฤษถ้าดูอย่างนี้มันก็จะสนุกขึ้นใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
เพราะมันเหมือนประมาณว่าแบบอ่าเราเห็นอาชีพที่เราจะไปทำตรงนั้นด้วย
<laughs> ใช
ในระหว่างเราก็ต้องเริ่ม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 ชอบละ
่ ค่ะเขาเขา
ว่าที่เราเรียนเราชอบอะไร
ใช่เพราะเพราะฉะนั้นระหว่างที่เขาเรียนเนี่ยเขาก็จะเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นว่าเอ๊ะเดี๋ยวฉันเอาความรู้ที่ได้จากการเรียนภาษาอังกฤษตรงนี้ไปอยู่ในธุรกิจด้านไหนบางคนชอบธุรกิจการบินก็สมัครไปเป็นแอร์ไปเอ็นไปเป็นสจ๊วตไปอยู่เป็น
ครับ
staff อยู่ในองค์กรนั้นๆได้ของสายการบินต่างๆได้หมดเลยค่ะ
อื มโอเคอาจารย์มาพูด
อาชีพค่อนข้างกว้างนะคะทำได้เยอะ
ครับ ครับ มาพูดถึงในเรื่องของการเรียนบ้างอาจารย์
ค่ะ
นั่งเรียนอยู่กับปกติแบบเลคเชอร์อย่างเดียวหรือเปล่าหรือมีมีกิจกรรมอะไรที่ทำให้เรามัน
ของของเรานะคะศรีปทุมเราจะเน้นเรื่องของ active learning เพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนอาจารย์เนี่ยนะคะจะมีการจัดการเรียนการสอนถ้าหากว่าเป็นในห้องเรียนปกติเนี่ยนะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมนะคะมีการทำ
ครับ ครับ
role play มีมีการให้เด็กออกไปสัมภาษณ์หรือว่าจัดกิจกรรมที่เขาอาจจะต้องจัดวิดีโอมีการสร้างสถานการณ์จริงนะคะแล้วก็ใช้ความรู้ตรงนี้ค่ะสร้างสถานการณ์ออกมาแล้วก็ให้ให้ให้
ครับ
ให้ตัวตัวผู้เรียนนะคะใช้ใช้ความรู้แล้วก็สามารถที่จะ produce งานออกมาได้นะคะ
อืมครับ
ค่ะ
ผมได้เรียนกับใครบ้างอาจารย์คนที่สอนผมเป็นใครบ้าง
โอ้ เอ่อในในส่วนของที่เป็นทางด้านธุรกิจก็จะมีอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญจบทางด้านบริหารด้านธุรกิจมาจากคณะบริหาร
<laughs> ครับ
ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นภาษาอังกฤษของเราเราก็จะมีอาจารย์อยู่สองส่วนก็คืออาจารย์คนไทยที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอย่างเช่นบางคนเชี่ยวชาญเรื่องการแปลการเขียนจดหมายธุรกิจนะคะหรือว่าอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษเลขาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีบุคลากรที่มีคุณภาพอยู่
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าเรื่องทักษะการสื่อสารนะคะเราก็จะมีชาวต่างชาติซึ่งเป็น native speakers ค่ะก็จะเป็นทั้งชาวอังกฤษชาวอเมริกันเพื่อเพื่อนักศึกษาเนี่ยจะได้มีโอกาสได้รับประสบการณ์เรื่องของการสื่อสารที่มีสำเนียง
ครับ อืม ครับ
accent ที่ต่างกัน
ครับ
ค่ะในเวลาเขาสอนเขาก็จะ ฝึกฝนให้นักศึกษาได้มีโอกาสได้พูดสื่อสารได้ present ได้นำเสนออะไรตามหัวข้อตามวัตถุประสงค์ของรายวิชานั้นๆนะคะ
ครับอาจารย์ครับมาพูดถึงเรื่องของงานบ้างอาจารย์ครับ
ค่ะ
การฝึกงานงานของน้องเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะใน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 โปรแกรมการศึกษานะคะของเราก็จะมีการเตรียมความพร้อมการฝึกงาน
ครับ
ก็จะมีการเชิญวิทยากรมาให้ความรู้เพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยค่ะเขาจะรู้จักตัวเองแล้วก็ตัดสินใจว่าเขาเขาอยากจะไปฝึกงานที่ไหนหรือในอืนาคตเขาอยากจะไปทำงานที่ไหน
อ ม ครับ
นะคะเป็นการให้ความรู้เขาก่อนเสร็จแล้วก็เขาก็ต้องเข้าโครงการสหกิจศึกษาซึ่งสหกิจศึกษาเนี่ยค่ะทางคณะก็จะได้มีการมีความร่วมมือกับองค์กรต่างๆนะคะหน่วยงานต่างๆที่ส่งลูกศิษย์ไปฝึกงานเป็นลักษณะของการปฏิบัติงานจริงทำจริงเลยนะคะคือไม่ได้ไปชงกาแฟอย่างเดียวนะคะเขาก็จะได้ทำงานจริง
ครับ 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 ครับอาจารย์ พอยกตัวอย่างได้ไหมครับอาจารย์ว่าที่ไหนบ้าง
เอ่อเท่าที่ผ่านมานะคะเอาแบบว่าอย่างเช่นการบินไทยนะคะโรงแรมรามาการ์เด้น
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็จะมีบริษัทต่างๆที่เป็นบริษัทของเอกชนนะคะ
ครับ
แล้วก็อย่างเช่นส่วนของหน่วยราชการอย่างเช่นตม
ครับ
อย่างเช่นของกงสุลเนี่ยค่ะลูกศิษย์เราก็จะไปฝึกงานแล้วก็หลายๆคนค่ะที่เขาฝึกงานเสร็จแล้วก็เป็นที่ต้องตาจ้องใจของบริษัทของหน่วยงานนั้นๆนะคะทั้งภาครัฐภาคภาครัฐบาลเนี่ยนะคะเขาก็จะได้รับการเสนองาน
ครับ ครับ
แล้วก็ทำงานในองค์กรต่างๆทั้งทางภาครัฐภาคเอกชน
ครับ
นะคะ
ถ้าพูดถึงนี่ทำงานถ้าจบแล้วทำงานที่ไหนบ้างอาจารย์
รวมทั้ง จบแล้วส่วนมากเนี่ยตอนนี้ที่ลูกศิษย์เขาไปทำอยู่ก็มีอย่างเช่นในในส่วนของธุรกิจโรงแรมนะคะเยอะเลยค่ะทั่วประเทศเลยค่ะลูกศิษย์อยู่เยอะมากเลยค่ะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยสบายใจได้เลยค่ะ
ครับ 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 อ๋อเจอลูกศิษย์ลูกหาด้วยอาจารย์ครับ
ใช่ทัวร์เอเจนต์เยอะมากค่ะนะคะบางคนสามารถที่จะก้าวหน้าถึงขนาดเป็นเจ้าของธุรกิจทัวร์เอเจนต์ได้นะคะ
ครับ ครับอาจารย์
แล้วก็มีเรื่องของไปทำที่ในส่วนของภาครัฐ นะคะภาครัฐก็จะมีของสถานทูตนะคะกงสุลตมที่หน่วยงานที่ใช้ภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็มีภาคของเอกชนนอกนั้นนี่ก็จะเป็นบริษัทที่ร่วมลงทุนจาก
ครับ
ต่างชาตินะคะอาจจะจากของ
ครับ
ของอเมริกาของออสเตรเลียนิวซีแลนด์อะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ ครับ
อย่างเช่นออริคอนนะคะแล้วก็ลินฟ็อกซ์นะคะที่พอตอนนี้พอนึกออกนะคะลูกศิษย์ก็ค่อนข้างเยอะอยู่
อือฮึ อืม ครับครับ ก็แสดงว่า อยู่ตอนนี้อยู่กระจัดกระจายอยู่หลากหลายที่
ค่ะหลายที่รวมทั้งบางคนก็เลือกเส้นทางเหมือนคุณครูค่ะก็คือไปเป็นอาจารย์ในส่วนของในในระดับของปวส
ครับ ครับ
ระดับมหาวิทยาลัยหลายๆคนเรียนจบปริญญาโทแล้วก็จบระดับด็อกเตอร์ซึ่งมีตำแหน่งงานสูงขึ้นเรื่อยๆเยอะค่ะ
ครับ อื มก็เห็นโอกาสงานเยอะเลยนะอาจารย์
เยอะค่ะ
พอถึงมาถึงจุดตรงนี้แล้วมาดูที่ผู้เรียนบ้างอาจารย์ถ้าน้องสนใจอยากจะเรียนเนี่ย
ค่ะ
ต้องจบด้านไหนยังไงมาแล้วมีทุนให้ไหมอาจารย์
ค่ะน้องๆที่จบนะคะที่จบ ระดับปวสก็สามารถที่จะมาเทียบโอนเรียนได้นะคะ
ครับ อื ม
ระดับม ห
ครับ
ม หก นี่ทุกจริงๆแล้วทุกสาขา
ครับ
สามารถที่จะเรียนได้เลยไม่ว่าจะจบภาษาอังกฤษจบสายวิทย์จบสายอะไรก็ได้
ครับ
เพราะว่าเราก็จะมา ให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาในเรื่องภาษาอังกฤษก็สามารถ
ถ้าผมไม่เก่งเลยล่ะอาจารย์มาไหวไหม
ได้ค่ะ เรามีอาจารย์ช่วย เรามีเรามีชั่วโมง
อ่าครับ
Office Hour เรามี ลักษณะของการส่งเสริมนักศึกษานะคะ เพราะฉะนั้นคือบางคนบอก
ครับ
อุ้ยหนูไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ หนูยัง ยังไม่เข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องมาเรียนสิใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ก็ในเมื่อเราเราเรายังไม่เก่งเราต้องมาเรียน
<laughs> ครับ
ถ้าเก่งแล้วไม่ต้องมาเรียนแล้วค่ะ
<laughs> ครับอาจารย์ผมพูดถึงเรื่องของทุนบ้างฮะอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เรามีทุนให้นะคะ ทั้งของกยกรอและกยศ
ครับ อ
เพราะฉะนั้นืรีบสมัครมาสมัครเลยนะคะ
ม <laughs> ครับอาจารย์ น้องๆพอจะเห็นแล้วนะครับว่าในการเรียนภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มีโอกาสพูดคุยกันไว้ผมแวะมาใหม่ครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ค่ะในส่วนของหนูนะคะหนูชอบภาษาอังกฤษแล้วก็ ส่วนตัวที่บ้านมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วค่ะซึ่งสาขานี้มันเป็นสาขาภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจใช่ไหมคะก็จะมีเรียนทั้งภาษากับเรียนธุรกิจหนูสามารถเอาความรู้จากการเรียนสาขานี้ค่ะไป ต่อยอดเกี่ยวกับธุรกิจของที่บ้านได้ค่ะ
กิจกรรมนอกห้องเรียนที่ผมประทับใจเหรอครับก็จะเป็นโครงการแลกเปลี่ยนระหว่างมหาลัยระหว่างของศรีปทุมกับโรงเรียนนายร้อยครับอันนี้จะเป็น English Camp ซึ่งจากประสบการณ์ของผมแล้วผมได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งแนวคิดต่างๆแล้วก็ได้ฝึกภาษาด้วยเพราะว่า ทุกคนที่ไปส่วนใหญ่นั้นจะเป็นชาวต่างชาติและแล้วก็เหมือนไปสอนภาษาให้เขาครับ
ก็ ที่เพิ่งไปฝึกมาก็คือเพิ่งไปฝึกที่สุวรรณภูมิสนามบินสุวรรณภูมิอยู่ในตำแหน่งของ Lost and Found ก็คือติดตามของหายห้องให้ผู้โดยสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นในส่วนของศูนย์ปฏิบัติการพิเศษก็คือจะร่วมมือกับทางตำรวจแล้วก็ทหารที่ช่วยในการติดตามของหายเงี้ยค่ะพาสปอร์ตหายหรือว่ากระเป๋าหายติดตามสัมภาระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ใช้ภาษาอังกฤษแน่นอนมากค่ะ
เพราะว่า เป็นคนที่ชอบสื่อสารแล้วก็ชอบภาษาด้วยค่ะเลยคิดว่าน่าจะเอา เรื่องที่เราชอบทั้งสองอย่างอะค่ะมาทำงานที่เราถนัดมันจะได้สนุกกับการทำงานด้วยค่ะ ค่ะ
ที่เลือกเรียนสาขานี้ก็เพราะว่าเป็นสาขาที่เป็นวิชาที่ผมชอบอยู่แล้วครับภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาอังกฤษนี่คือมันกว้างมากครับในการสื่อสารในการค้าขายระหว่างประเทศครับก็เลยเลือกเลือกเรียนสาขานี้ครับผม
ค่ะสำหรับความประทับใจนะคะในตัวของหนูเนี่ยก็ประทับใจตั้งแต่วันแรกที่มาสมัครเรียนแล้วค่ะเพราะว่าพี่ๆนะคะให้คำแนะนำดีมากๆแล้วก็พอมาเรียนนะคะก็ครั้งแรกๆเลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ยจะเรียนได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเข้ามาได้สัมผัสได้มาเรียนจริงๆนะคะรุ่นพี่ก็จะมีรุ่นพี่มีอาจารย์ค่ะคอยให้คำแนะนำค่ะอยู่กันเป็นเหมือนกับครอบครัวเลยค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้มาเรียนที่ศรีปทุมค่ะ
ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยศรีปทุมเป็นอย่างมากนะครับที่ให้โอกาสเรามารีวิวในวันนี้ น้องๆสามารถติดตามการรีวิวในสาขาอื่นๆ ได้ทาง AdmissionPremium dot com มีความสุขกับการเรียนรู้ สวัสดีครับ